สวัสดีครับ เอ่อคือหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมออกตัวก่อน ผมไม่ได้เป็นนักพูด พูดไม่เก่ง เมื่อกี้ผมเห็นแต่ละคนพูดเนี่ยเก่งมาก วันนี้เนี่ยที่ผมมาแชร์นะ ก็คือไอ้ไอ้กตัญญูเนี่ยใครๆก็รู้ แต่มันเป็นความลับของฟ้านะคำว่าใครรู้แล้วรู้จริงๆเนี่ยไอ้ความหมายมันคือคืออะไร ผมผมยกตัวอย่างเช่น ตั้งแต่ สองสามพันปีที่แล้วเนี่ยถ้าเกิดใครดูคัมภีร์จีนนะครับ ทุกจื้อเลยอ่ะไม่ว่าเล่าจื้อขงจื้ออะไรเนี่ยอันดับแรกของทุกคัมภีร์คือกตัญญูรู้คุณ ในโบราณของ ประเทศจีนนะครับครอบครัวใหญ่ๆเนี่ยก็คือว่าสอนให้ลูกหลานกตัญญูรู้คุณคำถามคือ ไอ้กตัญญูเนี่ยนะมันมันเจ๋งขนาดไหนคำถามง่ายๆนะครับตอนเด็กผมก็ลูกคนจีนนะครับพ่อแม่ก็สอนว่าเฮ้ยอยู่กตัญญูกับพ่อแม่กตัญญูกับบรรพบุรุษ แล้วจะรุ่งเรือง คำถามคือว่าถ้าสมมุตินะครับมีลูกเขากตัญญูพ่อ คำถามคือ ดีต่อเด็กหรือดีต่อพ่อ ถ้าคนไม่เข้าใจนะอย่างผมเนี่ยแรกๆตอบเฮ้ยถ้าผมกตัญญูพ่อแม่ดีต่อพ่ออยู่แล้วถูกป่ะความลับของฟ้าก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยกตัญญูเนี่ยจะดีต่อเด็ก ความกตัญญูเนี่ยในจีนเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น source of energy คือมันเป็นแหล่งรวมของพลังนะ ถ้าใครก็ตามทำอะไรแล้วสามารถ generate พลังขึ้นมาได้เรื่อยๆคนนั้นทำอะไรก็ได้ใน ในการทำธุรกิจทุกอย่างเนี่ยนะ ความล้มเหลวของทุกอย่างในวงนั้นจะมีคนอกตัญญูอยู่ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะทำอะไรที่ success เนี่ย คีย์อันหนึ่งของคนจีนก็คือคุณทำอย่างไรที่หาคนกตัญญูเข้ามาอยู่ในกลุ่ม เพราะฉะนั้นในสังคมที่ที่เราสอนกันเนี่ยนะ เราสอนแค่ดูว่าคนนี้ เป็นคนดีหรือคนเลว คนนี้เป็นคนฉลาดหรือโง่ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยบอกว่าคนนี้เป็นคนกตัญญูหรืออกตัญญูผมยกตัวอย่างนะครับคนบางประเภทเนี่ยนะ ถ้าหากว่าถ้าหากว่า ผมเกิดสักเซสขึ้นมาช่วงหนึ่งผมลำบากผมยืมเงินนิติ ล้านหนึ่ง แล้วก็ทำแล้วผมก็ผ่านช่วงลำบากนั้นแล้วผมก็พ้นไป ถ้าหากผมเป็นคนกตัญญูนะครับผมก็จะบอกว่าเฮ้ยไอ้ช่วงนั้นเนี่ยตอนผมลำบากเนี่ยนะนิติมันช่วยผมล้านหนึ่งเจอใครผมก็ไปพูด ผลคือถ้าใครได้ยินผมพูด เขาจะรู้สึกดีกับผมถูกปะ อ่าแล้วก็นิติถ้าเกิดวนเมสเสจนั้นวนกลับไปหานิตินิติมันก็จะรู้สึกดีคราวหน้าไอ้เล้งถ้ามันลำบากอีกเดี๋ยวช่วยมันสองล้าน ถูกไหม แต่ แต่ส่วนใหญ่นะครับ คนในสังคมเนี่ยมันจะทำตรงกันข้าม ถ้าใครช่วยเราจะไม่บอก เฮ้ยช่วงนั้นอั๊วเจ๋ง ผ่านมาได้ มีเยอะแยะ ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าข้าราชการผู้ใหญ่หรืออะไรพวกนี้เนี่ยนะวิ่งตำแหน่งให้ตำรวจอะไรเงี้ย คุณจะแยกออกอะว่า ถ้าคนกตัญญูนะแล้ววนไปเรื่อยๆเขาก็จะมีพลังขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่คนถ้าไม่กตัญญูเนี่ยมันก็จะ มันก็จะล่อยหลอลงเรื่อยๆ อันนี้เนี่ยถ้าคนไม่ get ก็คือไม่ get นะ มีคนมาบอกผมนะครับ ผมมีความสามารถพิเศษอันหนึ่งคือว่าผมเป็นที่ปรึกษาอยู่ประมาณสิบกว่าบริษัท ที่ผมไม่ได้บริหารนะครับ ผมบริหารอยู่ประมาณสี่บริษัทเนี่ยนะ บริษัทใหญ่สุดก็เป็นบริษัทมหาชน แต่ว่าผมมีความสามารถอันหนึ่งก็คือว่าผมสามารถที่จะพิจิตรได้ว่าบริษัทที่ผมเข้าไปดูเนี่ย จะรุ่งหรือจะเจ๊ง แค่เดินผ่านบริษัทเนี่ยนะ ผมจะตอบได้ว่าบริษัทนี้เนี่ยบรรยากาศเป็นยังไง คือถ้าเกิดบรรยากาศของบริษัทมันคึกคัก มันก็จะมีมีพลังของมันถูกไหมแต่ตัวที่ระบุว่ามันจะเจ๊งหรือมันจะรุ่งเนี่ยก็คือว่าแวดวงของคนที่บริหารกับลูกน้องของเขาเนี่ย มันมีความกตัญญูอันนี้หรือเปล่า บางคนต่อให้คุณหาคนเก่งหาอะไรพวกนี้เนี่ยนะแล้วไม่ได้เป็นคนกตัญญูไม่มีพลัง พลังมันก่อเกิด ผมยกตัวอย่างเช่น สมมุติวันไหนนิติออกไปทะเลาะกับเมีย วันนั้นเนี่ย มันไม่มีพลังเลยอะถูกป่ะ เพราะฉะนั้น อันนี้อันนี้คือ source of energy ของคนจีน ก็คือว่าคุณเป็นครอบครัวใหญ่ ถ้าคุณเเหมือนกับเมื่อกี้นี้ที่ที่ท่านหนึ่งที่พูดเก่งๆนะครับ บอกว่านิติพาคุณพ่อไปเที่ยว ถามว่าใครมีพลัง คุณพ่อปลาบปลื้มได้ไปเที่ยวเนี่ยแต่นิติมันโคตรมีพลังเลยนะ ถูกไหมอันนี้คือ source of energy บางคนเนี่ยเก็บแล้วใช้ไม่เป็นมันไม่ไม่สามารถทำให้ตัวเองเป็น generator ถ้าหากคุณได้เจ้านาย ที่มีฟีเจอร์กตัญญูคุณทำดีเขายิ่งเห็นคุณ คุณก็เป็นประโยชน์ต่อคุณถูกป่ะถ้าคุณมีลูกน้อง แล้วคุณให้ใจทำให้ เขาก็ได้ ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาบอกกตัญญูกตัญญูฟีเจอร์ของมันก็คือ give and forgive อะ คนอกตัญญูนี่แม่ง get and forget มันรับแล้วมันลืม <laughs> มันรับมันลืม เกิดคุณทำในพลังนั้นไปเจออกตัญญูเนี่ยพลังมันก็หายไปหมดอยู่สี่คน ลูกชายสามลูกสาวหนึ่งผมก็บอกแฟนผมบอกว่าทั้งหมดเนี่ยที่จะถ่ายทอดก็คือว่าไม่ต้องสอนให้เขาเป็นคนฉลาดหรืออะไรเนี่ยนะขอให้เขาแยกออกว่าคนไหนกตัญญูและคนไหนอกตัญญูหน้าที่เขาในชาตินี้ก็คือว่าสร้างสะพานไปสู่ relationship ของคนที่กตัญญูแล้วทำลายสะพานที่ไปสู่อกตัญญูถ้าหากว่าถ้าหากว่าในวงจรชีวิตคุณนะแม่งมีอกตัญญูสักคนหนึ่งเนี่ยนะคุณลำบากไปสิบปีมันมีอันนึงที่ดีสำหรับคนกตัญญูนะถ้าคุณกตัญญูเยอะๆพฤติกรรมคุณจะรู้คุณจะทำอย่างไร มันจะเป็นแม่เหล็กที่ดูดขั้วเดียวกันเสมอ คนกตัญญูจะดูดคนกตัญญูเข้ามาอยู่ในวงเสมอ ไอ้คนที่ครึ่งครึ่งกลางๆมันจะดูดมั่วไปหมดเลยนะทั้งกตัญญูอกตัญญูมันก็ดูดเข้ามา แล้วชีวิตมันก็จะสับสน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณเจอคนที่เหนือกว่าสำหรับผมนะครับผมถือคติอย่างเดียว ไอ้ราชสีห์กับหนูเนี่ยมันเป็นเพื่อนกันได้มีเหตุผลเดียว คือวันใดวันหนึ่งเนี่ยไอ้หนูมันต้องเคยกัดเชือกให้กับราชสีห์อ่ะ มันถึงเป็นเพื่อนกันได้เพราะฉะนั้นถ้าเจอคนที่ยิ่งใหญ่กว่าแล้วเขาหน้าที่คุณก็คือหาว่าตอนไหนเขาติดเชือกแล้วกัดเชือกให้เขา แล้วคุณก็จะมีเพื่อนแล้วพวกนี้ผู้ใหญ่ที่เขาที่เขาฟีเจอร์เหมือนเราเนี่ยนะ เขาก็จะดูแลเราก็จะเจริญเติบโต กับล่าง ถ้าเกิดคุณมีลูกน้องที่ กตัญญูสิ่งที่คุณต้องทำก็คือซื้อใจเขาให้ได้ อย่างที่พิธีกรท่านแรกเขาบอกนะครับเงินทองเนี่ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป เศรษฐกิจธุรกิจเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงแต่คนถ้าซื้อใจได้ใจนั้นจะเป็นของเราตลอด คติพจน์ของผมอันหนึ่งเนี่ยนะ คือผมมีกฎประจำตัวสามข้อข้อแรกก็คือข้อนี้ ข้อที่สองเนี่ยผมเคยบอกว่าถ้าทันทีที่เจอไม่ว่าลูกน้องหรือลูกพี่ที่กตัญญูเนี่ยนะ จะต้อง มีพลังอันหนึ่งเรียกว่าหายใจได้แบบปลา รู้ว่าปลาหายใจทางไหน ทางเหงือกเอ่อเหตุผลที่ปลาหายใจทางเหงือกเพราะมันไม่มีปอด ถูกว่า เราต้องหายใจได้แบบปลาคือทั้งอกเนี่ยแม่งไม่มีปอดมีแต่ใจใจมันต้องใหญ่ คุณจะคุณจะซื้อใจคนได้เนี่ยนะแล้วคุณใจปลาซิวซื้อใจใครไม่ได้ถูกว่า เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นลูกน้องจะอยู่กับหัวหน้าที่ ได้ใจเขา ถูกว่าแล้วคุณจะทวีคูณ make sense ใช่ไหม บางคนเนี่ยอย่างนักการเมืองอย่างเงี้ยมีตำรวจติดตามถึงเวลาที่ตำรวจเขาต้องขึ้นตำแหน่งแล้วไม่ดูแลถึงเวลาเนี่ยไม่ดูแลลูกน้องตัวเองเนี่ยนะสำหรับผมเนี่ยโคตรดูถูกเลยอะ เงินทองเท่าไหร่เนี่ยนะยังไงเดี๋ยวมันตามกันได้แต่ถ้าเกิดใครที่ซื้อใจลูกน้องไม่ได้กระจอก เพราะฉะนั้นคนจะขยับได้ต่อเมื่อ เรามีความสามารถในการซื้อใจคนข้างล่าง กฎประจำตัวผมกฎที่สองก็คือว่าต้องซื้อใจคนให้ได้ ซื้อใจลูกน้องเราไม่ใช่ซื้อใจคนอื่น กฎข้อที่สามกฎข้อที่สามก็คือเอ่อมันอาจจะไม่เกี่ยวไอ้ตรงนี้นะมันมันก็คือว่า จะทำอะไรเนี่ยเน้นที่ Implementation อะ คือความคิดเนี่ยนะมีคนพันคิดเหมือนกันได้ แต่ไม่การันตีว่าทุกคน ทุกคนจะจะ success อะ จะประสบผลสำเร็จหรือทำแล้วสำเร็จ เพราะฉะนั้น keyword ของมันเเหมือนกับสเปิร์มอะสเปิร์มเนี่ยมันเป็นมีเป็นสิบล้านตัวร้อยล้านตัว แต่ปฏิสนธิคนเดียว เพราะฉะนั้นการที่มีไอเดียเยอะๆ การที่ไม่ได้การันตีว่า you จะทำอะไรสำเร็จ ความสำเร็จเกิดจากเรามุ่งมั่นทำอะไรแล้วตลอดรอดฝั่ง เพราะฉะนั้นความสำเร็จไม่ได้ขึ้นกับโชคชะตาไม่ได้ขึ้นกับ วันเดือนปีเกิด แต่ขึ้นกับ planning และ implementation งั้นใครที่มันคิดอย่างเดียว มันไม่เคยคิดจะ plan ไม่เคยคิดจะทำไม่มีทาง ผมเคยบอกว่าคนเราเนี่ยถ้าจะ สำเร็จได้เนี่ยกระบวนท่าแรกๆเนี่ย คือวิชาตัวเบา ถ้าเกิดไป สมัยโบราณนะครับ ถ้าคุณไปสมัครที่ เซียวลิมยี่ หรือบูตึงหรือที่ไหนก็ตามวันใดวันหนึ่งเขารับคุณเข้ามากระบวนท่าแรกที่เขาสอนคือ พลังตัวเบา เหตุผลก็คือว่ามึงสู้กับใครไม่ได้ มึงต้องหนีให้ได้ก่อน เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไอ้อันนี้เหมือนกันนะ ถ้าใครก็ตามไม่มีพลังตัวเบาเนี่ยนะทำอะไรไม่ได้ คนคนหนึ่งเนี่ยจะขยับได้ไม่ได้อยู่ที่ความสามารถในการหาเงิน แต่อยู่ที่ความสามารถในการใช้เงิน ถ้าหากว่าใช้เงินโดยไม่มีพลังตัวเบา ผมยกตัวอย่างเช่น คุณมีเงินเท่าไหร่มันก็ไม่พอ มันขนาดเนี้ยผมเมื่อกี้นี่ไม่ใช่ asset นะครับ พิธีกรบอกว่าผมมีทรัพย์สินอะไรวะ สี่พัน ล้านไม่ใช่นะครับ ยอดขาย สี่พัน ล้าน ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ทรัพย์สินเยอะขนาด คือผมบอกว่าขนาดของผมบริษัทมหาชน มียอดขายปีหนึ่ง สี่พัน กว่าล้านเนี่ยนะ ยังมีเพื่อนบางกลุ่มที่ผมตามไม่ได้เลยนะ เพื่อนกลุ่มหนึ่งที่ผมยกตัวอย่างเช่น วันก่อนเขามาชวนเฮ้ยเล้งไปไหมไปขับรถ แถวเชียงใหม่เชียงรายมีท่อนหนึ่งดี ผมก็อืมโอเคอ่าช่วงไหนไปแล้วก็วันนี้วันนี้ไปยังไงก็เอารถไปขับตรงนู้น เขาก็จะมีรถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์กัน แล้วก็ทำยังไงล่ะ มึงก็เอารถมึงขึ้นเครื่องบิน แล้วก็มึงก็บินเครื่องบิน แล้วรถมึงลง มึงก็ขับตรงนั้นน่ะ แล้วเดี๋ยวบินกลับ <laughs> มีคนใช้ชีวิตอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอ กิเลสเนี่ยมันมันชนะไอความสามารถในการหาเงินเสมอ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะไม่ได้อยู่ที่ความสามารถในการหาเงิน แต่อยู่ที่ความสามารถในการใช้เงิน ถ้าเรามีพลังตัวเบาเรากะได้ เรามีเยอะเราก็ใช้เยอะ เรามีน้อยเราก็ใช้น้อยเนี่ยนะยังไงก็รอดเอาโดยสรุปนะครับ สิ่งที่ผมบอกก็คือว่า กตัญญูรู้คุณเนี่ยนะ มันเป็น source of energy มันเป็นคนบางคนบางคนเนี่ยในหนังสือกำลังภายในถ้าเคยใครอ่านมังกรหยกนะครับก๊วยเจ๋ง ตอนที่เกิดมา เขามีอาจารย์อยู่เจ็ดคนเจ็ดประหลาดแห่งกังน้ำถูกป่ะ แล้วมันก็อาจารย์มันสอนเยอะแยะมันเรียนแต่กำลังภายนอกมันไม่เก่งเลยจนกระทั่งวันหนึ่ง มันเรียนกำลังภายใน จากสำนักช่วนจินเออ หลังจากที่เรียนรู้กำลังภายใน ความเก่งเนี่ยคนเหมือนกันเป๊ะเลยคือสิ่งที่เราเรียนทุกวันนี้เนี่ยกูเรียนเป็นปริญญาโทกูเรียนเป็นด็อกเตอร์กำลังภายนอกล้วนๆถ้าคนคนไหนเริ่มเรียนกำลังภายในมันคือสิ่งที่ผมบอกเนี่ยนะครับ แล้วมันจะคุณดูดิ ใครอ่ะบรรหารจบป สี่ เจ้าสัวต่างๆไม่ได้เรียนสูงกำลังภายนอกเฉยๆแต่กำลังภายในเนี่ยคมกริบ แล้วมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้าใครไม่รู้ถึงหลักในการฝึกกำลังภายในเนี่ยปกครองคนไม่ได้คนเราเนี่ยปกติมันมี stage หนึ่งที่โปรแกรมตัวเองเราได้ผมยกตัวอย่างเช่น คุณดูใน อ่านหนังสือตามร้านหนังสือคน success แทบทุกอย่างเลยนะเขาจะมีช่วงหนึ่งของชีวิตที่ลำบาก ผมเพิ่งคุยกับคุณการที่ ปูน เขาเล่าให้ฟังเขาก็บอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยนะเขา เขาเคยอยู่หน้าสลัมเขาเคยอะไรเนี่ยหรือคุณทองมาพฤกษาเรียลเอสเตทที่เป็นคนรวยมากเลยเขาตอนเด็กๆเขาก็เรียนกศนแล้วเข้าวิทย์วจุฬาแล้วอะไรเงี้ยคือทุกคนที่ success ผ่านหนึ่ง stage ที่ลำบากและตรงนี้มันเหมือนกับโปรแกรมตัวเราเองคราวนี้ถ้าหากว่าเราไม่ได้เราไม่ได้ผ่าน stage ตรงนั้นเนี่ยแต่เราสามารถโปรแกรมเราได้ common sense ทั่วๆไปนะครับมักจะถึง stage หนึ่ง ผมยกตัวอย่างเช่นคนจะเลิกบุหรี่ต่อเมื่อเป็นมะเร็ง ทั้งที่รู้ว่าบุหรี่มันไม่ดีถูกไหมคนจะคนจะ เลิกมีกิ๊กต่อเมื่อเมียหย่าแล้วถึงเลิกมีกิ๊กใช่ไหมทั้งทั้งที่รู้อะไรเงี้ยใช่ไหม เอ้ยไม่มีเสียงฮาเลยเว้ย แปลว่าเป็น topic ที่ล่อแหลม <laughs> เพราะฉะนั้นพวกนี้มันถึง stage อะแล้ว stage นั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกว่าเราควรจะทำ คนที่เจ๋งไม่เจ๋งเนี่ยนะคือ control ตัวเองได้ ทำไม อะไรอะไอหนังสือลดความอ้วนคอร์สลดความอ้วนเพียบไปเต็มท้องตลาดเลยแล้วมันก็ไม่ได้เพราะว่าคนคนเรา control ไม่ได้แต่ถ้าคนเราเนี่ยตัดสินใจว่าจะทำอะไรแล้วมีความเชื่อที่แรงพอที่ control ตัวเองได้เขาก็จะไม่อ้วนอีกเลย ถ้าเขาตัดสินใจถูกไหมหรือเขาจะเลิกบุหรี่เลย เพราะฉะนั้นอันนี้มันคือมันคือ practice ที่ generate พลัง เพราะว่าผมผมถึงบอกผมเชื่อนะหลังจากที่ศึก ดูอ่านอะไรพวกนี้แล้วก็ดูคนรอบข้าง กตัญญูเนี่ยเป็นแรกๆบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยอันนี้ มันไม่เท่าไหร่นะแต่เรามีผลประโยชน์ร่วมกับมันแล้วเข้าหามันเนี่ยนะ ถ้าวันหนึ่งมันแผลงฤทธิ์ขึ้นมาเราก็ซวย แล้วการที่ เราอยู่กับคนอกตัญญูเนี่ยนะเราก็เสื่อมผมมีเซลล์ที่ออฟฟิศผมอะผมก็บอกว่าเฮ้ย คุณเนี่ยนะ เซลล์ที่ดีคุณต้องเรียนรู้กระบวนท่าเรียกว่าอ่อนชนะแข็งหรือกระบวนท่าเรียกว่า ความสามารถศิลปะในการถูกเอาเปรียบ เซลล์ที่เจ๋งนะครับเหมือนกับเวลาเราไปขายไอ้ซื้อของถ้าเมื่อไหร่ร้านไหนเรารู้สึกว่าเราได้เปรียบมันเสมอเลยเว้ยเราซื้อของถูกเราจะซื้อกับมันเรื่อยๆไอ้เซลล์กระจอกเนี่ยคือไปเอาเปรียบชาวบ้าน แล้วเขารู้ตัวอีกถูกไหม เหมือนกันเพราะฉะนั้นใช้หลักแข็งไม่จำเป็นว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดี แพ้เพื่อชนะถอยเพื่อได้ความก้าวหน้า